ผมเจอจดหมายฉบับนี้ในห้องใต้หลังคาบ้านเก่า ผมย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่นาน แม่บอกว่าบ้านหลังนี้มีประวัติ ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ จดหมายเก่ามาก กระดาษเหลืองกรอบ ลายมือหวัดหวัดๆอ่านยากมาก แต่พอจับใจความได้ เขาชื่อวิทย์ ผมฆ่าเขา วิทย์เขียน ผมไม่ได้ตั้งใจ เราทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงคนนั้น ผมขนลุก ผมอ่านต่อ เธอชื่อดาว ผมรักดาว แต่ดาวรักเขา ผมขอโทษ ผมไม่น่าทำเลย ผมถูกหลอก ข้อความเริ่มสับสน ดาวไม่ได้รักใคร ดาวเป็น หน้าสุดท้ายขาดหายไป ผมรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมอง ผมรีบออกจากห้องใต้หลังคา คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ วิทย์ วิทย์ ผมเปิดไฟ เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มคุ่มๆที่หน้าต่าง ผมตัดสินใจย้ายออกทันที ผมไม่อยากรู้ว่าดาวเป็นอะไร และวิญญาณของวิทย์ต้องการอะไรจากผม จดหมายฉบับนั้น ผมทิ้งมันไว้ที่บ้านหลังนั้นแหละ พร้อมกับความลับที่ผมไม่อยากรู้ตลอดไป